สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม CK นกเขาใหญ่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มี นกป่าร้อยนะครับ มาแนะนำ ให้ท่านที่สนใจนะครับ ตัวนี้เป็นนกป่าภูเขาสูงนะครับ เป็นนกเฉลย ต่อกระโจมได้มานะครับ ตัวนี้ อายุกรงประมาณ 6-7 เดือนครับ ก็ยังไม่สู้นกนะครับ ตัวนี้ ผมลองจดดูแล้วยังไม่คูครับ แต่ว่าเมื่อวันก่อนนะครับ มีนกป่าบินมาเกาะที่ ต้นไม้ข้างบ้านแล้วเห็นมันคูใส่ครับ ผมก็เลยนึกอะไรสนุกสนุก ลองไล่เข้าเพนียด ขึ้นต้นไม้ต้นที่มีนกป่ามาเกาะลองดูนะครับ ก็ ดิ้นมุดเพนียดตามภาษานกที่ยังไม่เคยเข้านะครับ แล้วสักพักหนึ่ง ก็ขันนะครับ ขันโยนให้ได้ยิน วันนี้ก็เลยจะนำนกตัวนี้มาเปิดแบ่งนะครับ เพราะว่า ดูแล้วมีแววที่จะฝึกเป็นนกต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็ นำมาเปิดแบ่งให้ท่านที่สนใจนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเลี้ยงนกนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เปิดแบ่งในราคาประหยัดนะครับ เปิดแบ่งอยู่แค่ 600 บาทนะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะลองไล่เข้าเพนียดแล้วก็ ขึ้นต้นไม้ ข้างบ้าน ถ่ายคลิปให้ท่านได้ตัดสินใจ รับชมรับฟังกันนะครับว่า นกใหม่เข้าเพนียด จะเป็นยังไงนะครับ จะขันอย่างที่ผมว่าไหม จะ คุ้มกับราคาที่ ผมแบ่งหรือเปล่านะครับผม ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม